สวัสดีครับสาระพันคลิปนำมาต่อวงจรสตาร์ทกันนะครับ เป็น เวฟ 125i รุ่นแรกนะครับหัวเถิกนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากบริษัท AP Honda นะครับ ไม่เคยหวงนะครับแบ่งปันผมก็แบ่งปันต่อนะครับ มียอดจำหน่ายสูงสุดในท้องตลาดในบรรดารถ4ค่ายนะครับ Honda นะครับ เอกสารตัวนี้เจตนาเพียงแค่จะแบ่งปัน นะครับ ให้แฟนคลับไปทำมาหากินแก้ปัญหาให้ตัวเองได้นักเรียนนักศึกษาที่จะเพิ่ง จะเข้ามานะครับ เข้ามาชมสาระพันคลิปก็จะมีวงจรสตาร์ทนะครับย้ำต่อกันไป5คลิป10คลิปนะครับก่อนที่จะย้ายไปวงจรอื่นนะครับเอาเท่าที่มีข้อมูลหรือ สลับกับถ่ายทำหน้ารถนะครับ เวฟ 125i รุ่นแรกนะครับหัวเถิก คลิปที่แล้วเป็นเวฟ 110i นะครับที่จริงก็พัฒนาต่อจาก 125i รุ่นนี้นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เกิดก่อนเวฟ 110i นะครับ หลักการทำงานคล้ายกันเหมือนกันนะครับ ผมก็ใช้ปากกาเน้นข้อความมานะครับวงจรเต็มหน้ากระดาษกล้อง ซูมไม่ถึงก็ย้ายไปย้ายมาหน่อยนะครับ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่รถสตาร์ทมือนะครับสตาร์ทไฟฟ้านะครับ ก็จะ พัฒนาในเพิ่มขนาดหน่อยนะครับ12 โวลต์เท่ากันนะครับ แต่แอมแปร์ต่างกันนะครับขั้วลบ สีเขียวนะครับ Honda ลง ground นะครับขั้วบวก สีแดงนะครับ ผ่านฟิวส์หลักนะครับ ก็จะต่อเป็น3แยกนะครับ2เส้นเส้นหนึ่งเล็กๆนะครับอีกเส้นหนึ่งใหญ่ๆเลยนะครับ ต่อไปรอที่ รีเลย์สตาร์ทนะครับ ต่อไปรอที่รีเลย์สตาร์ท รีเลย์สตาร์ทไปไม่ได้นะครับ contact ยังลอยอยู่นะครับลอยอยู่ ก็คือสวิตช์ไม่แตะหากันนั่นเองนะครับ ถ้าไปได้ก็จะไปมอเตอร์หมุนนะครับสตาร์ทเครื่องต่อไปนั่นเองนะครับ ส่วนของการควบคุมนะครับ เขาก็จะ เพื่อจัดสร้างสนามแม่เหล็กในรีเลย์นะครับ ก็จะ จะต้องผ่านสวิตช์กุญแจก่อนนะครับถ้าต่อไปอย่างนี้ใครๆก็มากดสตาร์ทได้เพราะว่ารถเครื่องมันไม่มีห้องเก๋งนะครับ เราก็เลยใช้กุญแจนะครับผ่านสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ มีไดโอดด้วยนะครับด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับ มันเกี่ยวข้องกับวงจรอื่นนะครับกุญแจ เขาก็เลยใส่ไดโอดนะครับไดโอดก็คือ one way นะครับ one way valve อย่างหนึ่งก็เหมือนน้ำนะครับไหลได้ทางเดียว ก่อนจะเข้าสวิตช์นะครับสายสี แดงเหลืองนะครับไม่ใช่เหลืองแดงนะครับแดงเหลืองก็คือแดงเยอะกว่าเหลืองเหลืองคาดนะครับ ผ่านไดโอดเสร็จ นะครับเป็นสีแดงนะครับ ก่อนจะเข้าสวิตช์กุญแจนะครับเป็นสีแดง พอเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บก็คือเข้า1ออก1นะครับเป็นแดงดำนะครับ แดงดำอาจจะต่อไป วงจรอื่นด้วยนะครับก็จะต่อภายในอย่างนี้พันเทปไม่ให้เราเห็นนะครับบัตรกรีอย่างดีนะครับ แต่ตอนนี้เราเอาแค่วงจรสตาร์ทก่อนนะครับ ออกจากสวิตช์กุญแจเปิดกุญแจปุ๊บ มาก็จะมีรีเลย์นะครับรุ่นนี้มีรีเลย์ 4-5 ตัวเลยนะครับทั้งคัน รีเลย์หลักนะครับ รีเลย์หลักหลักการทำงานคล้ายกับรีเลย์สตาร์ทแต่ตัวเล็กนะครับ รีเลย์สตาร์ทจะตัวใหญ่เพราะว่ามอเตอร์สตาร์ทกินกระแสเยอะนะครับ ไอ้ตัวนี้ไม่ได้กินกระแส ก็ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยตามความเหมาะสมนะครับ วิศวกรเขาคัดมาแล้วนะครับ แดงดำเข้ารีเลย์ปุ๊บไปไม่ได้นะครับ ก่อนที่จะไปได้ก็จะเขาก็เอา ส่วนควบคุมรีเลย์หลักนี่นะครับ ก็คือใส่เซ็นเซอร์จับเอียงนะครับ เซ็นเซอร์จับเอียงเนี่ยจะติดตั้งอยู่ระหว่างปลายเบาะที่เรานั่งนะครับ ระหว่างขานะครับ หากรถ เอียงไม่ถึง เท่าไหร่ ก็คือล้มนะครับ45 องศา รถตั้งอยู่เนี่ยเอียงนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ทำให้เปิดกุญแจปุ๊บรีเลย์ตัวนี้ก็ทำงานนะครับยกเว้นรถล้มนะครับรีเลย์ก็จะตัดไฟทั้งหมดนะครับรีเลย์หลักตัวนี้ รีเลย์ทำงานเปิดกุญแจปุ๊บ นะครับสนามแม่เหล็กตัวนี้ดูดดังแก๊ก นะครับรีเลย์ตัวนี้น่าจะติดตั้งอยู่แถว ฝาปิดแตรนะครับหลังตะกร้านะครับ ทำงานไฟก็จะข้ามไปนี่นะครับ ไปเลี้ยงอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เส้นสีดำน้ำเงินนะครับรุ่นนี้เริ่มเป็นสีดำน้ำเงินนะครับออกจากรีเลย์นะครับ เป็นเมน ที่เกี่ยวข้องกับระบบ ECU ก็ใช้ดำน้ำเงินนะครับ สายไฟที่ออกมาจากเซ็นเซอร์จับเอียงอยู่ระหว่างขาก็คือแดงน้ำเงินนะครับ มีแดงน้ำเงินมีแดงดำนะครับแล้วก็เขียว ground นะครับ ถ้าไปเปิดเจอสีแดงน้ำเงินนี่ก็คือ รีเลย์เซ็นเซอร์จับเอียงนะครับ เข้าใจตามนี้นะครับ พอถึงตรงนี้ รถตั้งอยู่นะครับรีเลย์มัน ปกตินะครับยี่ห้อดีหน่อยมันจะทนนะครับHonda เขาคงคัดมาแล้วนะครับรีเลย์ตัวนี้พังยากนะครับ5 ปี 10 ปีคำนวณไปเลย ไฟก็ สามแยกนะครับECM ตัวนี้เขาวาดประกอบเฉยๆนะครับ รีเลย์สตาร์ทไม่เกี่ยวกับ ECM นะครับ ECU นะครับไม่เกี่ยวกับสมองกลนะครับ แต่เกี่ยวข้องกับรีเลย์หลักตัวนี้นะครับ ไฟก็จะไปที่ ชุดควบคุมรีเลย์สตาร์ทนะครับ เส้นสีดำน้ำเงินเข้าดำน้ำเงินนะครับเส้นเล็กนะครับไม่ต้องใช้เส้นใหญ่ ไปเพื่อจะสร้างสนามแม่เหล็กนะครับ สร้างสนามแม่เหล็ก กว่าจะสร้างได้นะครับ เข้าไปในเลแล้วออกเป็น เหลืองแดงนะครับเมื่อกี้บอกว่าแดงเหลืองคนละสีนะครับเหลืองแดงกับแดงเหลืองคนละ สายนะครับ อันนี้ yellow red นะครับเหลืองแดงก็คือ สายที่มีสีเหลืองมากกว่าสีแดงนะครับคาดแดงนั่นเองนะครับ ก็จะไปที่ สวิตช์แฮนด์ข้างขวานะครับสวิตช์สตาร์ทจะอยู่ข้างขวาเสมอนะครับไม่ว่าค่ายไหน นะครับ กดสวิตช์ปุ๊บลง ground เข้าวงจรเกิดสนามแม่เหล็กนะครับไฟที่มารออยู่แล้วนะครับเส้นใหญ่นะครับ ดูด contact เนี่ย เป็นสะพานไฟนะครับต่อถึงกันทำให้ไฟวิ่งออกไปที่แดงขาวนะครับ เส้นใหญ่นะครับแดงขาวไปที่มอเตอร์สตาร์ทนะครับ ครบวงจรมอเตอร์ลง ground ในตัวอยู่แล้วนะครับ ครบวงจรมอเตอร์หมุนสตาร์ทเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงปัญหามั่งนะครับ ปัญหาอันดับแรกนะครับ ถ้าหากว่าแบตเตอรี่ดีนะครับแบตเตอรี่ไม่ดีไม่มีสิทธิ์นะครับแบตเตอรี่สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ถ้าไฟน้อยกว่า 12 โวลต์นะครับ 11 โวลต์อย่างนี้นะครับ ก็ รีเลย์ทำงานอะไรทำงานหมดนะครับมอเตอร์ก็หมุนแต่ว่ามันก็จะหมุนแบบไม่มีแรงนะครับหมุนแบบไม่เต็มใจเอื่อยๆนะครับ คุณก็ต้องไป ปัญหานี้คือโทษแบตนะครับเอาแบตเตอรี่ไปชาร์จนะครับ หรือชาร์จมาแล้วก็สตาร์ทครั้งเดียว วันรุ่งขึ้นเอาอีกแล้วนะครับก็คือแบตเตอรี่เสื่อมสภาพนะครับเอาไปส่องกบเลยนะครับซื้อใหม่เลยนะครับ ซื้อตัวใหม่แบตเตอรี่มีหลากหลายยี่ห้อในท้องตลาดนะครับอยากได้นานๆทนๆก็เอาแท้ติดรถนะครับ ยี่ห้ออื่นไม่กล้าแนะนำไม่กล้าการันตีนะครับ ต่อไปนี้ทุกวันนี้แบตเตอรี่มีตัวเลือกมากมายนะครับ ที่ดีกว่าแบตเตอรี่ติดรถก็มีนะครับแต่คุณต้องเรียนรู้นะครับ สรุปง่ายๆก็คือ ไป เขาคิดแทนเราไว้แล้วนะครับก็คือซื้อยี่ห้อ ติดรถหรือคุณภาพใกล้เคียง นายช่างแนะนำนะครับราคาใกล้เคียงกันก็มีนะครับ ชื่อที่คุ้นเคยนะครับ แบรนด์ที่คุ้นเคยนะครับ ไอแบรนด์แปลกๆเอาไว้ก่อนนะครับ โอเคถ้าแบตเตอรี่ดีนะครับ แบตเตอรี่พร้อมใช้งานแล้วนะครับแบตใหม่กดสตาร์ทเฉยนะครับ สังเกตว่าได้ยินเสียงรีเลย์นะครับ อย่าลืมเปิดกุญแจนะครับบางทีพูดไปคอมเมนต์ว่าทำไมผมอ้าวกุญแจไม่เปิดครับเปิดกุญแจ แล้วกดรีเลย์นะครับดังแก๊ก เปิดกุญแจนี่ก็ดังแก๊กแล้ว แก๊กแล้วนะครับ เปิดกุญแจเนี่ยดังแก๊กแต่ดังเบาๆนะครับเพราะรีเลย์ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับแต่เล็กกว่ารีเลย์สตาร์ทรีเลย์สตาร์ทตัวใหญ่เพราะนั้นมีเสียงดังชัดเจนให้เราได้ยินนะครับ กดสวิตช์สตาร์ทแล้วดังแก๊กนะครับมอเตอร์เฉย เครื่องยนต์ไม่หมุนนะครับไม่สตาร์ทนะครับ อันนี้ก็สตาร์ทได้ทุกเกียร์นะครับเหมือนกันนะครับรถติดเกียร์อยู่ก็สตาร์ทกดสตาร์ทได้นะครับ กดแล้วเฉย หมายความว่ายังไงกดแล้วดังแก๊ก นะครับ เป็นไปได้2อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือตัวรีเลย์สตาร์ทมีปัญหานะครับ อย่างที่2ตัวมอเตอร์สตาร์ทถ่านหมดเป็น DC มอเตอร์นะครับ ถ่านหมดนะครับเราจะเช็คยังไงนะครับ ถึงแม้จะเป็นทฤษฎีก็คิดนึกภาพตามนะครับ ขั้นแรกนะครับกดแล้วมันดังแก๊กเอ๊ะมันดังอยู่ตรงไหนก็นั่นแหละครับตามเสียงไปส่วนมากรีเลย์สตาร์ทก็จะอยู่ ติดตั้งอยู่ข้างๆกับแบตเตอรี่นะครับ เพื่อย่นระยะสายนะครับต่อยาวๆมันกินไฟนะครับสายใหญ่นะครับ เขาก็ออกแบบให้มันกระชับที่สุดนะครับ เรา สามารถหนีเอาแบบบ้านๆนะครับเอาแบบบ้านๆผิดหลักวิศวกรนะครับ แต่ทำได้นะไฟไม่ดูดนะครับ ใช้วัสดุนะครับ รีเลย์สตาร์ทเขาจะมีเสื้อหุ้มกันฝนอย่างดีเลยนะครับแต่ที่จริงตัวรีเลย์นี้ซีลมาอย่างดีนะครับด้วยเรซินด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับถอดซ่อมไม่ได้นะครับ ข้างในมี contact แบบนี้นะครับ เราต่อข้ามเลยนะครับไม่ต้องถอดแจ็คออกนะครับ <coughs> รีเลย์ก็จะมีแจ็ค หาโลหะแหย่ข้ามไปเลยเส้นใหญ่นะครับเส้นสีแดงกับแดงขาวเนี่ยนะครับ แหย่ข้ามไปเลยถ้ามอเตอร์สตาร์ทหมุน ก็ แสดงว่ามอเตอร์ไม่เสียนะครับ ตัวนี้รีเลย์สตาร์ทเสียนะครับก็คือ จากขั้นตอนการผลิตนะครับแรกๆการซีลเนี่ย vacuum อากาศไม่พอนะครับไล่ออกซิเจนไม่หมดนะครับทำให้เกิด arc ภายในนะครับ arc ทีละนิดทีละหน่อยจนสุดท้าย ไฟข้ามไม่ได้เลยนะครับเป็นฉนวนนะครับไฟข้ามไม่ได้ จำเป็นจะต้องเปลี่ยนรีเลย์นะครับ ถ้าอย่างนี้เราต่อตรงข้ามไปแล้วมอเตอร์หมุนแต่กดสตาร์ทในดังแก๊กแก๊กนะครับ รีเลย์ทำงานก็จริงแต่ว่าดูดลงมาแล้วมันไฟไปไม่ได้นะครับ เปลี่ยนนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับของแท้ก็ ยังไงครับ ร้านอะไรเขาก็จะขายให้ บุคคลทั่วไปเป็นขายปลีกนะครับขายให้ช่างเป็นขายส่งราคาก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับ ยังอยู่ในหลักร้อยไม่ถึงพันนะครับ ทีนี้ ถ้าต่อข้ามแล้วนะครับ แล้วเฉยเนี่ยนะครับ มอเตอร์ไม่กระดิกกระดิกไม่มีการตอบสนองนะครับ มอเตอร์สตาร์ทนะครับก็สรุปเลยมอเตอร์เสียนะครับ ถ่านหมดนะครับผมเคยซ่อมนะครับ ไม่ work นะครับ ซื้อแปลงถ่านมาซ่อม ใช้ได้แป๊บเดียวพังก็คือ มอเตอร์ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ มันนานแล้วก็ถ่านหมดมันเนิดนะครับ สารหล่อลื่นจระบี บุตหลวมอะไรมั่งนะครับ ถ่านหมดนะครับเปลี่ยนราคาหลักร้อยเหมือนกันนะครับมีหลากหลายยี่ห้อ ยี่ห้อติดรถก็ อาจจะแพงกว่าหน่อยนะครับเท่าตัว อาจจะเป็นหลักพันนะครับ อย่างนี้ กรณีกดสวิตช์สตาร์ทแล้วไม่มีเสียงแก๊กไม่มีอะไรเลยนะครับ สรุปว่า ตัวนี้นะครับ มีปัญหาสวิตช์แฮนด์ข้างขวานะครับ ง่ายๆนะครับใช้น้ำมันครอบจักรวาลนะครับในท้องตลาดมีหลากหลายยี่ห้อนะครับ ฉีดเข้าไปเลยนะครับมีพื้นที่ฉีดเข้าไปแล้วใช้มือกดย้ำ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 นะครับ มันจะกัด ตะกันนะครับ เพราะว่าเรากดแล้วมันไฟมันลงกราวไม่ได้นะครับ ตัวนี้ ถ้ามันเกินไปก็เปลี่ยนนะครับมีขายแยกขายนะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือวิธีการ แก้ปัญหานะครับ หรือ ที่เป็นไปได้ที่ฟ้องนะครับเป็นไปได้ก็คง รีเลย์หลักเสียนี่ ก็คือ ทุกส่วนไม่ทำงานเลยนะครับ ไม่ต้องมาถึงวงจรสตาร์ทนะครับวงจรอื่นก็ไม่ทำงานถ้ารีเลย์ตัวนี้เสียนะครับ แต่ ยากนะครับอันนี้พูดถึงว่าตัวนี้ ทำงานปกตินะครับ แต่ถ้าเปิดกุญแจแล้วอะไรก็ไม่ทำงานสักอย่างเราอย่าเพิ่งไปโทษวงจรสตาร์ทนะครับ เรามาโทษรีเลย์ตัวนี้นะครับมันก็จะบอกว่าอ้าว สตาร์ทก็ไม่ได้ไฟเลี้ยวก็ไม่ติดไฟเกียร์ว่างก็ไม่มีฟิวส์ก็ไม่ขาดแบตเตอรี่ใหม่อย่างนี้นะครับ เรามาที่รีเลย์หลักตัวนี้นะครับตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะครับอาจจะมี 4-5 ตัวรุ่นนี้ รีเลย์หลักนะครับดูสีสายนะครับ ดำน้ำเงิน มีเข้าไป4เส้นนะครับรีเลย์หลักดำน้ำเงิน แดงเหลืองเอ้ยแดงน้ำเงินนะครับ แดงดำเข้า2เส้นนะครับ แบบนี้นะครับ หวังว่าน่าจะพอทำให้เข้าใจแล้วก็แก้ปัญหาได้สำหรับรุ่นนี้เฉพาะรุ่นนะครับ เวฟ 125i รุ่นแรกหัวเถิกนะครับ ไม่ใช่ไปแต่คุณแตกฉานไปค่ายอื่นนะครับถ้าหากว่าหลักการก็ ไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับแต่อุปกรณ์จะต่างกันนะครับสีสายไฟก็ต่างกันแต่ละค่ายไม่เหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางสำหรับแฟนคลับทุกท่านที่ติดตามสาระพันคลิป นะครับมาเนิ่นนานบางท่านก็ทำมาหากินก็เป็นสุดยอดปรารถนาของสาระพันคลิปนะครับเพื่อจะแบ่งปันนะครับได้บุญได้กุศลนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆนะครับไปต่อเดี๋ยวจะ ว่าจะต่อด้วยเวฟ 125i รุ่นที่2นะครับ อาจจะขั้นนะครับผ่อนคลายว่ามันข้ามไปโซนิกนะครับ หลักการเดียวกันแต่ว่ามันต่างกันยังไง ถ้ารถติดเกียร์อะไรอย่างนี้นะครับโซนิกรถมีคลัตช์นะครับ เดี๋ยวไปโซนิกแล้วค่อยข้ามมา หาเวฟ 125i รุ่นที่ 2 นะครับ ก็แล้วกันดีกว่านะครับ จะได้สลับไปสลับมาจะได้ เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษในภาษาวัยรุ่นก็ get แล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ